เอเอเอพัชระ หน้าแก้ว
มันบ่รอที่ตาได้ใจ ได้เรียน
ตัดให้โล
สั่งมาเหยียดหัวใจอ้ายนี้
เฮ้ยอีเปซี่อะไร
ไปกินในกลางฮะเนี่ย ฮะ ไปสี่ในกลางบอก เนี่ยบอกว่าตาหาเด้
ข้าตะไคร้ไหม นี่บ่
บอกบอกไปอยู่
เอาข้าตะไคร้ไหมนี่นี่บ่
โอ้มันเป็นจังสี่ครับ
ตัดอย่างนี้ตัดในสันตัวนี้เนี่ยแม่ข้างๆอ่ะ
ไปกินเฮ็ดอะไรอ่ะ
ไอเมดนั่นแหละเหรอ ไอเมด
เล่นยังไงนี่ เล่นยัง
ต้มปลานี่เลย
ปลาบ่ได้คั่วนะ
เอาก็ต้มน้ำห้อนเลยบ่แม่นบ่
ต้มหอมไม่ยากเลยต้ม
เออป้าบัวเห็ดเซาะเก็ตไอ้ผมดีกว่าพี่ เอาขี่มาให้ผมนะ ผมต้องการขี่
ปกติ อันนี้เบิดนะติดผมเบิดแล้วเนาะ
ตัดผมยังงอกแงกอยู่
เดี๋ยวผมว่าจะรับให้
เออ แล้วมันสี่อย่าง ยังไม่ขั้วเขียวก็ได้พี่เฮ็ดสองตัวพอแล้ว
เอ้ามันมีสิบตัวนะเฮ็ดยังไง
เนี่ยเขาบอกว่าจะตัดทางนาจะมาตัดที่ละ
โอ้ยจะไปเอา
ตัดทางทางคุณ
บอกหามึงก่อน
ต้องตัดทางนาแล้ว
สองตัวพอแล้วนะจานนี้ต้มยำ
ต้มบ่กาเสียงบ่
สองตัวพอแล้วนะ
ก็ต้มโน่น
พอแล้วหา
ไอ้ที่ลามไปที่เรา
เอาไปสูง ทางฮะ
แต่ว่าน้ำนี้
เอามากินดูเอามากินดูรู้เหล่าน่ะ
ยกเขาพี่เอาพี่เนาะ
เปิดทางนะ
ผมว่าน้ำนี้ได้ยกเขา
ป้าตะเคียนรอแท้
ยังนี่ใครนี่
เอาขี่ผมนะพี่เริ่ม
นี่
ผมจีโอ้ขี่มา
ของอยู่ใต้กล้อง
รักกับผมมีมา
นาลองดิ
เออมัน
เปื่อย
ที่เรื่องเจ้าบ่เนี่ย
ไม่รู้ของใครอ่ะนะ
ทั้งเจ้าบ่เนี่ย
ถังดำใครอ่ะ
โอ้จะเป็นนานถึงนะเลย
เตียนตะเตียน
โอ้ยทางดำของเฮานี่แหละเอามาไว้ให้ใส่
ที่ใจดีแท้ ใจดีจริงจริงเหรอ ให้ฟรีเลย กินตอนนี้แล้วก็เอาไปคืน
เอาขี่ออกไว้เอาขี่ออกบ่พ่อน ขี่ออกอยู่ ไอ้ไอ้เอาไว้เอา
บอกออกแล้วเขา
เอาต้องขี่แล้วบ่ เฮ้ยขี่ไงวะ โอ้นี่เด้อขี่ไง
เดี๋ยวเอาตัวนั้นไป
ขี่ไงแฮะ
เอาขายผมนะ
ก็ยันบาป
ร้อยที่ของไหนขาวเขา
จะต้มกี่ตัวลาบกี่ตัวมัน
ของพอแล้ว
ต้มสอง
ต้มหลายเขา
เอาขี่มัน
ทำไงก็ได้อย่าให้ขี้หายสุดละ
เก็บอันนี้เก็บเดี๋ยว
ไอ้เกมมาแล้วเหรอ
ยังยัง
มันหมดทันใจเลยมัวแต่ลีลาเลย มันเป็นเกมกันวะ มันเป็นเกม
คนขาว
ได้ยังไงแกให้มันก่อนมือไม้มันยังไม่ได้เกมเลย เออแกได้ยังมือไม้อ่อนยัง
ได้แล้ว
เอาเสือมา
วิ่งอีกแล้ววัวแย่งอีกแล้ว
เอามีอะไรมามาปั่นกินเลย เร็ว เอาปั่นกินแม่เลยเนาะกินแต่ผู้เดียวเว้ย
หน่อยนี่ก็เดียวเว้ยบ่ได้บ่ได้ได้งูเขียวเขียวเลย
จอบไผ่หำ
ผมว่างูเขียวเขียวบ่ได้
จอบไผ่
เฮ้ยหาตัวขี่ละลายมาเนี่ยเว้ย
หน่อยนี่เขาได้โถหุ่น
โอ้ย
ว้า
เอาไว้เว้ย
คนนี้ยัง
เจ้าขั้วเอาไปว่าจะได้ขี่
พวกบ่ได้มันเสียของ
บอกอะไร เอาทองไปแหวกมันได้ยังไง
หน่อยเอาตะกี้เราตัว
โอ้ยเราหุ่น
อันนี้ไปตัด
ไปเฮ็ดไปบ่ได้
อยากเราเราขี่
ไปตัดของนี่
มันยานใจพ่อทีมขี่มัน
บอกว่าได้โถไปตั้งเอาหน่อยไปนอน
แม่กับขั้วเอาตัวนี้ดิ
เขาย่างเขาปล่อยขั้วเหรอ
เอา
ย่างเป็นตัวเลย
มันก็เลยได้ยัดใส่หนังได้คือกัน
ลองลื่นลองลื่น
ไม่ต้องไปเสียเก็บขั้วเราขี่
สองตัวพ่อบอกว่าพ่อน่ะผมคือต้นน้ำ ไปขายอยู่โลสี่สิบเนี่ย คือน้ำไม่ทานซื้อวันละจู
ยัดปากแล้ว
มิดระบอกกันไหนมิดยัง
ไหน
ก็จึงมิดแล้วบัดนี้ขี่กำลังวุ่นวายอยู่
เอาหายไปใส่หมดละ
จังว่ามิดแล้วบัดนี้
บอก
ใช่ ใช่กุ้งอ่ะ
เสียงขึ้นเสียงลงจากเสียงไฟเป็นเสียงไฟ
อืม
ก่อน เรื่องก่อน ฮะ ของเขาของหน้าก่อน
เอ้ยแล้วเราบาง เดี๋ยวอะไรนั่น
ยังยังยังสวยประหาร คุณนะโอ้ พัดเบิ้งเนี่ยดิโอ้ยเนาะคัก
ก้อน มึงให้มันจะจุดหน้าไปที่ละ เดี๋ยวก่อนเพิ่นจับให้เรา นี่ไงคนคน
เอาบ่บาง
อะไรจ้า
แก้ววะ
เอาบอจ้าเลยจ้า
ฮะ
ไปก่อน
เอาอยู่หัวหน้า
แง่จะใส่ยังไง
ต้มปลาแล้วไปเก็บเอาอยู่หัวหน้า
ถามมิดดูดิถามมิดดู
เก็บเอาอยู่หัวหน้านี่นะ
เฮ้ยไฟมันยังไม่เป็นนั่นนี่พร มันยังไม่เป็นเท่าทุลีไง
ต้องเมียมดิ
อยู่ในห้องน้ำ
ไม่เลยอยู่
ตัดผม
แห้งนั่นไฟ
นั่นแหละไฟแห้งอย่าพึ่งนะมันบ่แสบเลย
เอาเอาเอาเนี่ยนี่ โคตรผมนี่
โอ้ยมันเป็นปัญหาโต
โอ้ กี่ตัว
ไกลมากเลย
ฮะ กี่ตัว
เอามาอีกตัวนึง
โอ้ย
แม่อยู่ ไกลมากเลย
เออน่า
เมื่อวานบอกสี่ตัววันนี้บอกห้าตัว
มันออกลูกไม่ได้
จับเดี๋ยวเราพันอยู่บน
ไม่หนูไม่ขาย ลูกน้องหนูเยอะ
นั่นแหละเขาตับ เราพัน
เพื่อนเยอะ
หมดเยอะหน่อยเด้อ
เอ้ยเอาเอามาจากกูกูขายให้เราโต
ฮะให้ใคร
พอมาตีพี่นะ
ให้เอาหนึ่งไป
เอาอะไร น้องพรมาตีถุงให้พี่นะ
ตี
เอาตีไว้แล้วจกทีละตัวพอพรจะจกเลยพี่จก
จกโดนไก่
ยกมาถือไกลได้
จกจุดนกเดี๋ยวหัว
ยกมาเป็น
น้องพร
ทำเลย โอ้ยทำนี่พอดีเลย
เอาจะไปบอบอกินแม่เดี๋ยวเบิร์ดนี่เลย
ทำอะไรกิน
ขัวไว้ขาไว้ปิ้งย่าง
โอ้ปลามันเป็นอย่างนี้
เอาจับไว้พี่ขานี่เองเอาจับไว้พี่แค่ตัว มาเอาพี่บ้ามาออน ออนเอามา
โอ้ยตีหัวรถคาสิคา
โอ้ยออนเอาถ้วยมาสิ
ใช่แค่อย่างเราถิ่นแล้วป่ะ
อ๋อมันก็เฮียใส่ถ้วยเฮียเขา
ตีหัวตีหัวโอ้
เอาถ้วยให้หนูแน่พี่โต
ตีหัวรถ
ไก่ซ้ำมันซื่อ ตีรถเออ
ต้มยังนี่
มันสมัยนี้เด้อของท่านมิตรนี่ขี้ขี้ไง
ฮะ
ขี้ ขี้ปลาไง
ขี้ปลานิล
เออ
เอามันคือกินขี้
คนกินขี้เนาะ
มีตัวด้วย
รู้ตัวด้วย ไอ้พากิน
พี่น้อง ปังใส่
เอารสดีได้เหมือนกัน
ใส่จัด
ปลาเผาปลา
โอ้ไฟแห้งโพดโพฟอน เดี๋ยวปลาบอแซบ ปลาเผา เออ
เนี่ยแนวขีด
มันมดกว่าเราจะได้แล้ว ตัวนี้แบบ
ช่องเก่งๆเลยคุณสา
เอา
ให้ดูเย็นเลย
อะไรบอกดีสิ
คนงาน
ไอ้มือสังหารน่ะ
ไอ้นกไอ้บางไอ้นกไอ้นกมือสังหาร
บ่
บ่ได้ทำงานเด้อ
บางมือชำแหละ นกสังหารบางชำแหละ
ซอยกันทำมาหากิน
อืม บกล้า ยัดปากแล้ว
มิดระบอกกันไหนมิดยัง
ไหน
ก็จึงมิดระบอกนี่ขี่กำลังวุ่นวายอยู่
เอาหายไปใส่หมดละ
ดังว่ามิดแล้วบัดนี้
ใช่ ใช่กุ้งหวาน
เสียงเป็นเสียงนกจะเสียงไหมเป็นเสียงไฟ
อืม
เดินก่อนฮะ ของเขาของหน้าของหลัง
ไปเลยแล้วเราบ่บางเรื่องอะไรทั้ง
ยังยังยังสวยประหาร คุณนะโอ้ อย่าพัดเบิ้งเนี่ยดิโอ้ยเนาะคัก
ก่อน มึงให้มันไปจุดน้ำไปที่ละ แววก่อนเพื่อนจับให้เรา นี่ไงคนคน
เอาบ่บาง
อะไรจ้า
แก้ววะ
เอาบอจ้าเลยจ้า
ฮะ
ไปก่อน
เอาอยู่หัวหน้า
มันแง่จะใส่อย่างไร
ต้มปลาแล้ว
ไปเก็บเอาอยู่หัวหน้า
จะแล้วหรอ
ถามมิดดูดิถามมิดดู
เก็บเอาอยู่หัวหน้านี่ล่ะ
เฮ้ยไฟมันยังไม่เป็นนั่นนี่พร มันยังไม่เป็นเท่าทุลีไง
ต้องเมียมดิ
ไฟแง่วะ
อยู่ในห้องน้ำ
ไม่ลงอยู่
ตัดผม
แห้งนั่นไฟ
นั่นแหละไฟแห้งอย่าพึ่งนะมันบ่แสบเลย
เอาเอาอันนี้เอาได้นี่ โคตรผมนี่
โอ้ยมันเห็นว่าปัญหาโต
โอ้กี่ตัว
ไกลมากเลย
ฮะ กี่ตัว
เอามาอีกตัวนึง
โอ้ย
แม่อยู่ แล้วไม่ได้ ไกลมากเลย
เออน่า
เมื่อวานบอกสี่ตัววันนี้บอกห้าตัว
มันออกลูก
ไม่ได้
เขาจับเดี๋ยวเราพันอยู่บน
ไม่หนูไม่ขาย ลูกน้องหนูเยอะ
นั่นแหละเขาจับตัวละพัน
เพื่อนเยอะ
บนเยอะหน่อยเด้อ
เอ้ยเอาเอามาจากกูกูขายให้เราโต
ฮะให้ใคร
พอมาตีพี่นะ
เอาอะไร
มาพอมาตีถุงให้พี่นะ
ตี
เอาตีไว้แล้วจกทีละตัวพอพรจะจกเลยพี่จก
จกโดนไก่
ยกมาถือไกลได้
จกถึกนกเดี๋ยวหู
ยกมาเป็น
น้องพร
จับเลย โอ้ยทำนี่พอดีเลย
เอาจะไปบอบอกินแม่เลยเบิร์ดนี่เลย
ทำอะไรกินเนี่ย
ขัวไว้ขาไว้ปิ้งย่าง
โอ้ปลามันเป็นอย่างนี้
เอาจับไปพี่ขามันเอง จับไปพี่แค่ตัว เอามีดบ้าบออน ออนเอามา
โอ้ยตีหัวรถคาสิคา
โอ้ยออนเอาถ้วยมาสิ
ใช่แค่อย่างเราถิ่นแล้วป่ะ
อ๋อมันก็เฮียใส่ถ้วยเฮียเขา
ตีหัวตีหัว
เอาถ้วยให้หนูแน่พี่โต
ตีหัวรถ
ใช่มันซื่อ
อืม
ตีรถเออ
ต้มยังนี่
มันสมัยนี้เด้อของท่านมิตรนี่ขี้ขี้ไง
ฮะ
ขี้ขี้ปลาไง
ขี้ปลานิล
เออ
เอามันคือกินขี้
คนกินขี้เนาะ
มีตัวด้วย
รู้ตัวด้วย ใครพากิน
พี่น้อง ปังใส่
เอารสดีได้ไหม
ใส่จัด
ไม่ได้กินรสดี
โอ้ไฟแห้งโพดโพฟอน เดี๋ยวปลาบอแซบ ปลาเผา เออ
เล่นแนวขีด
มันมดกว่าเราจะได้ก็
เอา
อะไรบอก
เลี้ยงคน
โอ้ยน้ำมันสีอันนั้นไม่ใช่อะไร
เอา
พี่ปีมันเห็นหรือยังน้ำมันสีเย็น
ใส่เลยโว้โห
จุ่มน้ำมันลงพี่นี่นะมันเป็นสีไทยลูก
สุ่ม สวยประหาร
กิน กินทั้งตัวมันกิน โอ้ย มึงก็ไปกลัว
ไก่ตัวน้ำหอมกระนกไปเลย
เก่งใช่ไหมบังเนี่ย
ไว้เลยเขาคุยเลยสวยงาม
ใส่บางงอนก่อน สวยประหาร
ทั้งเงื้อทั้งเงื้อ
ไส้นั่งกินเรา
ผู้หญิงขาไก่ เออพี่พี่มิตรพูดได้ไงวะ
ออกพักกายออกพักกาย
คนเวียดนามมันใส่ตัวเห็นแล้ว เวียดนาม
แม่ครัวของแท้
โอ้ยอ่ะอันนี้มันผู้ชายดอกเพศนี่นะถอนขนเนี่ย
แต่งงานแต่งงาน
เดี๋ยวพ่อเองก็จะไปข้างนอกแล้ว
นี่เนี่ยมวน
ได้เหล้าใกล้หมดแล้ว
งานยังเรียนสาร
ฮะ
งานยังวะ
คนบริงานอีหยังไอ้พาเนี่ย
งานแต่งงาน
งานเถิดน้อง
นี่ว่าหาคนนี้แต่งงานก็ได้
คอยจะฆ่าน้องพรอยู่นี่ล่ะ
ถูกแล้วไปหมด
อันกานี่ขนาดเลย
พอดีพอดีไม่กินเลย
กินไปแล้ว
ย่านมันบอกนั่นเลยไอ้เล็กว่าน้ำเก่ามันบอก
พี่พี่ออกแน่นะ
ฮะ
หืม ทำไงไส้ ดำไส้ดำกินไส้ไหม
อุ้ยอ่อนไส้หรือยาวจริงอ่อน
ปวดพอดี
มันเป็นตะแซ่บ ไส้มันไส้มัน อันนี้เขาเห็นเลย เจ็บ นะ เออ
เอาใหม่
เอาตังค์ให้มือ
ฮะ
ที่นี่บ้านหรือเปล่ามันก็พอมี
เอานกจะกินยังไงหมดวะนก
ฮะ
จะกินยังไงหมดเนี่ย
ก็ กินสงกรานต์นี่ไง
เมื่อบานเมื่อบานไม้มือ
โอ้
เอาอีหน่าอยู่มาเห็นไหม
ล่างเนาะไปล่างก่อน
ไปร่นช่วยกันจากล่างบ่บางห้องที่หูบอกว่ามันออก
เออต้องไปล่างก่อนแล้วจะรู้ว่ามันเบิดก็เบิด
เอาร่นขนมันหัวเขา
แต่ไม่ยัง
ล่างก่อน
ไอ้ นี่มันปลานะไม่ยังนะ
ใหญ่ไหม
อันนี้มันปลาอันนี้มันปลาโดยตรงเลยนะวันนี้
พี่เอ้ยมาอยู่นี่ก็เฮ็ดให้แม่ไปทุกอย่างเหรอ
บอกกล้าเฮ็ด
บ่เคยขาก็ต้องขาบ่ได้
บ่
ฮะโอ้ยขวดนึงก็ซื้อมาแล้วสองร้อยคน อ่า ต่อทุนเนาะ ต่อทุน
สวยเพชรฆาต ว่า
พี่ต้องถ่ายมุมเงย
เนี่ยเนี่ยมุมนี่
มุมเสย
มุมหงาย มุมหงาย
เอามุมมืด มุมเสย ไปมุมเสย
ไปไปเลยทางนี้
เอ้าน้องจูนเออ
กูได้แค่นี้อ่ะ อันนี้มันเป็นนกขุม
ตัวน้อยของเรา
เร็วแค่
บอกรักมาอีกแล้วน้อง น้องก็อยากไปต่อ พอสำเร็จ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 พอ ก็เอา
เราก็เลยบอกว่าว่ากันพี่ว่ากัน
เอาอย่างนี้เหรอ
น้องได้ยางตามทางใจ
พี่
บ้าง
เอาบางเรื่องค่ะ
โอ้แม่ครัวขยัน
ป้าป้าเต้น ป้าต่อไปป้าจะไปไอดินที่แลนด์ ไอดินที่ห้อง
โอ้ เผาปลาเขาเรียกเผาปลา
เดี๋ยวกระจุก
เผาจริงๆ ไม่จนเกรียม
ไม้เผาตัว
มันก็คือเตายาวใช่ไหม
เออ
อันนี้ใส่ตัวเดียวก็เต็ม ถ้าเตายาวนั้นจะเต็มใช่ไหม
ข้าวกิ
กลางมีบ่ไม่กินเหล้า ไม่ได้กินเหล้าเลยเมาเขา
และสุดตะวันละเลยน้ำตาใจ สั่งมาเป็นผู้ชายตาสั่งแต่น้องชาติก็มีใจเย็นน้องคิดน้ำมันน้ำเอานั้นละลอยคิดโตมีใช้กันแล้ว น้องเลี้ยวมองทางซ้ายแล้วมาแนบฟ้าไอ้ก็ยิ้มตาและยิ้มมา
ไปไหน
ใจเล่น
เออไปไหนอีกอาบน้ำนอนเลย
สมใจ ไอ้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 เห็น
เออ
ไม่
โจรจับไปเลย
ใจ จะว่า ก็ไม่ได้ยังทำให้ว่าไอ้ที่เมียแต่จะยังบ่มีน้องสาวเอาฉันอยากบอกบอกคือไอ้บ้านคุยกันเด้อฉันได้เด้อ น้องอายหลายเด้อ
แม่นบ่พ่อ แม่นบ่
แสดงว่าไก่ตัวตะกี้นี่ไก่อันนั้นอีหลีแหละเบิ่งที่หลังมันเข่าเลย ต้มไข่เลย
ข้าวกินแต่ข้าวกินเลย
เมียซื้อข้าวมันไก่มา
อืมบาย
กิโลไป
เอาบันไดเอาข้าวมันไก่ด้วยเนี่ย
โอ้ ย
ไหน
ไม่ได้ใส่เกลือสิ
ไปอยู่
เอาบอกพิเศษสายช่วงกันแล้วกันนะช่วงนี้
เอ้าวันละบ่
โอ้เขาก็มีอยู่บ่เขาไปไป
พอสำนี
นะ
ตักเอาเขา
พอสำนีเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
โอ้ยแล้ว
เอาไล่เลย
อ่ะ
ตักเอาเลย
อ่ะ อ่ะ
เต็มหมออีหลีดิ
อ่ะ
อะไรมึงเลิกจังโม เลิกหมดเลยเหรอ
หาโมง
เดี๋ยวไว้สาวๆจะเอา
เลิกหมดเลยบอก
เด้อ
ใส่เอวในด้านซ้ายตัวในด้านซ้ายน้องหน่อยเร็วว้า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 
บอกบอกนิ้วมึงเลิกหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไป
ว้าว้า
โมเด้อวะเมื่อนบ่
มื้อนี้
อ๋อมาเนี่ยต้องใช้หาโมงเบิด
ใส่พุงไปแล้วใส่พุงไปแล้วโอ้
มันเลิกกี่โมง
แต่บ่โหเด้อบ่
โอ้ย โอ้ย
บ่หาโมงหกโมงละ
โอ้ยอ๋อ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 โอ้โห
เอาถามแล้วกวนเลิกมาทีหลัง
ไอ้
โอ้โหนมใหญ่กว่าพี่อีกนะเนี่ย
ไอ้เมียมกลับแล้วเหรอ หรือเราก็ไป
สาวจะทำไม
ฮะ
อ้วน
อ้วนมาแล้วเหรอ
ไปก็ยอมกัน แล้วนี่กินข้าวไปหา ข้าวโมงละบาด
เออสีปากไหม
บอกเมียให้ซื้อข้าวมันไก่ให้กินนะ
อันนั้นบ่มีก็ยังงัดมาแทงเขาดอกนั่นเลย
ไม่จะเสียของ
เฮ้เฮ้เฮ้
เอากินเลย